สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวสินค้านะครับ เจ้าตัว KWC K สิบเจ็ด หรือเจ้าโมเดล Glock สิบเจ็ด เป็นโมเดล Glock สิบเจ็ด Gen สอง นะครับ ก็ในกล่องนะครับ เป็นกล่องกระดาษแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับว่ามีอะไรให้บ้างนะครับ ในกล่องเปิดมานะครับ เจอกับเจ้าแคตตาล็อกก่อนนะครับ แคตตาล็อกสินค้าของ KWC ก็จะเป็นแคตตาล็อกสินค้าที่ KWC ผลิตออกมาจำหน่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนอัดลมนะครับ ปืนอัดแก๊ส ทั้ง air gun แล้วก็ บี บี gun นะครับ ถ้าใครสนใจก็ดูได้นะครับ ในในแคตตาล็อกสินค้านะครับ ต่อมาจะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ก็จะระบุเป็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับ สำหรับใครที่ถ้าอ่านไม่ออกก็เดี๋ยวรอดูในช่วงการสอนการใช้งานนะครับ ก็จะมีรายละเอียดในในส่วนของไดอะแกรมมาให้นะครับ เผื่อใครสงสัยนะครับว่ามีชิ้นส่วนอะไรหล่นหายหรือเปล่า ก็สามารถอ้างอิงได้จากไดอะแกรมตรงนี้นะครับ ชิ้นถัดมาก็จะเป็นตัวปืนนะครับ มีหนึ่งปืนหนึ่งแมกกาซีนนะครับ ในกล่องมีกระสุนทดสอบ ตัวสีเหลืองนี่น่าจะ ศูนย์จุดหนึ่งสอง กรัมนะครับ น้ำหนัก แต่ก็ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ยิงนะครับ เพราะยิงแล้วน่าจะเหินเลยอะมาครับ เรามาดูในส่วนของรายละเอียดของเจ้าปืนกระบอกนี้นะครับ อย่างที่แจ้งไปว่าปืนกระบอกนี้เป็นโมเดล Glock สิบเจ็ด Gen สอง นะครับ ก็ความยาวก็คือเป็นขนาด full size นะครับ ด้ามก็ด้าม full size แต่ว่า Gen สอง เนี่ยจะไม่มีรางใส่ติดอุปกรณ์เสริมมาให้นะครับ โดยที่ตัวสไลด์ตัวนี้ทั้งสไลด์แล้วก็ตัวเฟรมข้างล่างนะครับ เป็นพลาสติกเกรดดีนะครับ ย้ำว่าเกรดดีไม่ใช่พลาสติกใสที่มันเงาๆนะครับ ที่มีความเปราะแล้วก็แตกหักได้ง่ายตัวนี้ค่อนข้างทนทานแล้วก็เหนียวนะครับศูนย์ด้านบนนะครับ เป็นศูนย์ทึบนะครับ ข้างหน้าแต้มสีขาวมานะครับ ข้างหลังไม่ได้แต้มเนาะ มีการลื่นมาตรงนี้นะครับ ทั้งตรงด้านหน้าของ grip แล้วก็ด้านด้านหลังของ grip นะครับ ตรงนี้มีลายกันลื่นนิดหน่อยนะครับ ตัวสไลด์เองเนี่ยก็จะไม่ได้มีลวดลายอะไรเลย เป็นแบบเรียบๆนะครับลักษณะของแมกกาซีนนะครับ ของ KWC ของเขาเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะมีมีก้านสองอันที่ยื่นออกมาเหมือนกันทุกรุ่นเลยนะครับ เป็นระบบที่เขาดีไซน์ออกมาของระบบปืนอัดลมทางค่าย KWC นะครับ ตัวแมกกาซีนตัวนี้ของรุ่นนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่โลหะ โอเค แล้วก็ปืนตัวนี้นะครับ จะไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเลยนะครับ ก็คือสามารถชักแล้วก็ยิงได้อย่างเดียวเลยนะครับ จะไม่สามารถมีกลไกค้างสไลด์ได้ หรือว่ามีระบบ safe อะไรอื่นๆนะครับ ก็เป็นปืนที่ราคาจับต้องได้ แล้วก็ ถือว่ายิงได้ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายน้ำหนักเบานะครับ แต่โดยรวมอื่นๆนะครับ ก็ งานประกอบค่อนข้างเรียบร้อยครับ ถือว่าค่อนข้างแข็งแรงเลยครับ ทนทานด้วยตัวนี้ มีลูกเล่นอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่อยากจะเสริมนะครับ ก็ ตัว โมเดล Glock เนี่ยมันจะมีตัวลิ้นไกตรงนี้ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ปืนตัวนี้ถ้าเราขึ้นลำแล้วนะครับ แต่ถ้าเราไม่ไม่แตะไอ้ตรงลิ้นไก่ตรงนี้นะครับ จะไม่สามารถลั่นไกได้เนี่ยครับ เนี่ยอันนี้ไม่โดนลิ้นไก่นะครับ เหนียวแล้วมันไม่ลั่นนะครับ แต่ถ้าเราแตะ อ่ะอย่างนี้ลั่นได้นะครับ ก็จะมีลูกเล่นอยู่แค่ลูกเล่นเดียวเลยนะครับสำหรับตัว Glock สิบเจ็ด โมเดลนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักของ KWC K สิบเจ็ด โมเดล Glock สิบเจ็ด ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ สามร้อยสิบห้า กรัมนะครับ รวมแมกกาซีนแล้วเนาะ ก็ตัวนี้จะไม่ได้น้ำหนักค่อนข้างมากนะครับ เป็นน้ำหนักแบบอยู่ไปทางค่อนข้างเบานะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะใช้งานสะดวกสะดวกไม่ต้องถือแล้วเมื่อยมือเนี่ย ก็ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ครับ ต่อมาดูวิธีการใช้งานของเจ้า KWC K สิบเจ็ด นะครับ โมเดล Glock สิบเจ็ด กันนะครับ อันดับแรกนะครับ ปลดแมกกาซีนก่อนนะครับ เพื่อบรรจุกระสุนนะครับ โดยที่แมกกาซีนของโมเดลนี้มันจะมีร่องให้เราเกี่ยวสปริงไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วก็เอานิ้วเกี่ยวนะครับ เกี่ยวสปริงลงมา แล้วก็มาล็อกมาล็อกด้านล่างตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ให้ นำกระสุนนะครับ นำกระสุนนะครับ มาบรรจุตรงช่องนี้นะครับ ให้เราให้เรากดกระเดื่องค้างไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่มันจะไม่ได้ไม่ขวางช่องนะครับ ใส่ลงไปกดกระเดื่องค้างไว้นะครับ แต่ถ้าถ้าเรามีตัว Speed Loader เนี่ยมันก็จะง่ายหน่อยนะครับ เราก็กดกดกระเดื่องค้างไว้นะครับ แล้วก็กด เอา Speed Loader วางตรงช่องเนี่ยแล้วก็กดลูกเข้าไปได้เลยนะครับ ลักษณะนี้นะครับ คำแนะนำหนึ่งอย่างก็คือว่าอย่าโหลดลูกจนเต็มจนเกินไปนะครับ เอาให้โหลดให้เต็มแล้วก็เอาลูกออกสักหนึ่งลูกนะครับ ให้มันมีช่องว่างให้สปริงเนี่ย มันได้เคลื่อนที่หน่อยนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราโหลดลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดด้านหลังตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวปล่อย ตัวล็อกสปริงออกมานะครับ สปริงก็จะดันลูกขึ้นมาพร้อมใช้งานนะครับ โอเค อันนี้บรรจุลูกเรียบร้อยนะครับ มีข้อชี้แจงอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือโมเดลปืนอัดลมค่าย KWC นะครับ ก็คือว่าถ้าเราบรรจุลูกเข้าไปแล้วเนี่ย เรายังมีลูกคาอยู่ในแม็กเนี่ย เวลาเราปลดแม็กนะครับ มันจะมีลูกออกมา เสมอนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะครับสำหรับปืนอัดลมค่าย เค ดับเบิลยู ซี นะครับ อันนี้ให้ทำความเข้าใจไว้ก่อนเนาะว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็คือเวลาที่มีลูกเหลือในแมกกาซีนเนี่ยปลดลูกอ่ะปลดแม็กออกมานะครับจะมีลูกหล่นออกมาเสมอนะครับอาจจะหนึ่งหรือสองนัดแล้วแต่โมเดลนะครับตัวนี้จะสองนัดนะครับที่เป็นกระเดื่องแบบนี้ โอเควิธีการใช้งานนะครับวิธีที่ใช้ที่ถูกต้องนะครับให้เราชักสไลด์นะครับออกแรง ชักให้สุดอย่างนี้นะครับเสร็จปุ๊บ ปล่อยมือเลยนะครับให้สไลด์มันวิ่งกลับไปข้างหน้าด้วยแรงสปริงของมันเองนะครับ เราอย่าไปประคองสไลด์นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างวิธีที่ผิดให้นะครับ โอเคอันนี้เคลียร์ลูกทิ้งก่อนนะครับ วิธีที่ผิดนะครับก็คือว่าเราชักเสร็จปุ๊บแล้วเราประคอง อ่ากลับมาช้าๆอย่างเงี้ย มันจะมีบางจังหวะนะครับที่ปืนเนี่ยลูกลูกถัดไปเนี่ยมันจะมันจะขึ้นมา ขึ้นมาซ้อนนะครับทำให้สไลด์มันคาอยู่กลับมาไม่สุด ก็อันนั้นคือวิธีที่ผิดไม่ต้องกลัวสไลด์มันจะแตกนะครับเพราะว่าอันเนี้ย วัสดุคุณภาพเนี่ยค่อนข้างทนทานอยู่แล้วนะครับก็คือให้ชักถอยหลังให้สุดแล้วก็ปล่อยมือให้สไลด์มันเดินทางมาข้างหน้าเองนะครับทุกนักทุกครั้งที่ชักนะครับแล้วก็สามารถเหนี่ยวไก ลั่นไกทิ้งได้เลยนะครับ หลักการใช้งานก็มีแค่นี้ครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับสำหรับปืนอัดลมนะครับเดี๋ยวเรามาวัดความแรงให้ดูนะครับ โอเคอันนี้ใช้เครื่องวัด เอส เทค นะครับด้วยลูกกระสุน ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมนะครับ โอเค อ่ะ นัดแรกนะครับ มาดู นัดที่สองนะครับ อีกสักนัดนะครับ โอเคก็ถือว่าค่อนข้างแรงเลยนะครับสำหรับโมเดล Glock สิบเจ็ด ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับสามารถเข้าไปสั่งได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใน description ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้นะครับ หรือถ้ามีคำถามนะครับก็สามารถทักไลน์เข้ามาสอบถามเราได้นะครับหรือสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ในใต้คลิปด้านล่างนี้เดี๋ยวเราจะเข้ามาตอบคำถามให้เช่นกันครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้นะครับสำหรับรีวิวโมเดล KWC K สิบเจ็ด หรือโมเดล Glock สิบเจ็ด นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ